ลิซซี่อยู่ตรงนี้นะ โนแมนเขาผูกคอเอาไว้นะคะ
Schau mal,
แต่ว่าเด็กๆอยาก ออกนะแต่ออก
Lizzie, was sie machen will,
ไม่ได้
ob sie weiter gehen will. Oder keine Ahnung. Oh, Papa, wieder das Seil. Da ist ein Käfer. Schau mal, da ist ein Käfer. Essen, essen, essen.
ลิซซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศดีนะ เราก็เลยมากินอาหารเช้ากันนอกบ้านนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ
Siehst du ihn? Lizzie.
ลิซซี่หวังว่าคงจะไม่หนีออกจากหลุดออกจากเชือกนะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งลิซซี่เคยหลุดนะคะ เพราะว่าตัวเขาเล็กอะลิซซี่เขาผอมนะ เดี๋ยวเอาให้เอาไม่ถึงไกลช่วยๆกันนี่ซาเพียนะเอานี่ซาร่าเดี๋ยวแม่หั่นให้ซาร่ากินครึ่งเดียว
Wo ist Honig eigentlich?
Honig ไม่มีลูก Honig อยู่ข้างในห้อง
Hm.
Willst du holen? Da musst du die Katze aufpassen ลูก Danke.
Ich hol noch.
Nimm die neue, ne, die im Glas. หวังว่าลิซซี่จะไม่หนีออกจากบ้าน ปกติลิซซี่เป็นแมวที่เชื่องนะคะ เป็นแมวที่แบบว่าอยู่ติดบ้านอะคือประตูตรงนี้แค่ลิซซี่เขาเอาเท้าดันอะก็สามารถออกมาได้เลยนะ แต่ว่าลิซซี่เขาไม่เคยคิดอยากจะออกจากบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าเราเปิดประตูแล้วเอาเขาออกมา คือเขาก็จะออกมานะ แล้วเรายังไม่ได้ทำหมันให้ลิซซี่นะคะ เราก็เลยยังไม่อยากให้ลิซซี่ทะเลถลายอะกลัวเขาเดี๋ยวจะท้องอีก โนมันก็ไม่ได้โทรจองสักทีนะคะ เพราะนิดไม่รู้ว่าจะได้ทำหมันตอนไหน เดี๋ยวต้องคุยกับโนแมนอีกทีหนึ่งเรื่องทำหมันของลิซซี่นะ
Genau.
Jetzt Sarah sitzen ลูกน้องฟิโอน่ากินปลาลัก
Dann will ich drauf machen. Ich will dann drauf.
Mhm.
โอเค bitte schön น้องซาบอกหนูอยากทำเองนะหนูอยากทำเอง โอ้โห ย้ำหลายรอบมากมะเขือเทศล้างมาทีหลัง ตรงนี้มีแตงกวาน้อย เพิ่งไปซื้อของกับโนแมนมาเพียน้ำหมดแล้วเหรอลูก โอ้ War alles leer. Wir essen zu viel.
Und Lizzie frisst zu viel von den Katzenfutter.
อยากหาเชือกให้ลิซซี่ใหม่เลยอ่ะ อันนี้สั้นไปหน่อย Ich will auch Lachs essen, aber mehr richtig. จะหมดแล้วอ่ะ
Und was mit Lizzies Essen? Das kannst du auch essen.
ได้อยู่ คือแบบจะเดินเข้าเดินออกอ่ะ สงสารเด็กๆไง เขาก็อยากออกจากประตูนะคะ เอาให้หมดเสียดาย ปลาเยอะๆขนมปังน้อยๆนี่คือนิดเลยนะ ชอบกินแบบนี้
อืม
ลิซี่เขาก็ไม่ดื้อนะคะเขาก็อยู่กับที่ ดูนั่นดูนี่ดม
Könntest du das Papier von meinem Messer?
อืม
Holen kann.
นี่ลูก
Also.
Danke. Hm, das war eigentlich auch nicht.
หอมเหรอ
Hm?
<laughs> Nein. Schau ihn dir an. Schau ihn an. Diesen Vogel. Nee, <laughs> kein Vogel.
หมดแล้ว
Ah.
You see? Hey. Okay. So ein Vogel fangen. Die können dich nicht loslassen. Sonst bringst du noch mehr Kinder nach Hause.
Ich muss Arzt Termin machen. Tierarzt.
Hm?
Mein Auge.
Das ist nicht anfassen. น้องซาร่าเคืองตา
Immer hier.
ตาทั้งแดงทั้งบวม
Wo?
Hier.
หลายวันแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะแพ้พวก
Jetzt da. So. Hier darfst du jucken.
ดอกไม้หรือเปล่า ถ้าขนแมวไม่น่าจะใช่นะ
Nein.
เพราะเรามีลิซี่ นานแล้วนะคะ
Aber da innen drin. Das da jucken. Dann mach mal so.
ตอนไปเมืองไทยก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะคันตา
Komm mal her.
Ich brauche, glaube ich, Augentropfen.
Komm her. Komm mal her. Komm mal.
Ich glaube, ich brauche Augentropfen wieder.
อันนี้เปิดหลายวันแล้วนะ กลัวจะเสีย โอเคอยู่นะคะ ยังไม่หมดอายุเลยนะ แต่เราก็ต้องระวังนะ บางอย่างซื้อมาเปิดไว้หลายวันนะคะ ก็ต้องดมต้องชิมดู
Wenn es zu ist, dann juckt nicht mehr.
Das ist trotzdem sehr stark.
Aber es ist nichts drin und es juckt einfach nur.
Ist okay, wenn ich die öffne, Mama?
Ja.
Erstmal Butter drauf. Haben wir Butter irgendwo hier?
Komm her, komm her.
อ้อนนิดนึงอ้อนนิดนึงเช้าเช้า เมื่อคืนก็นอนกับเรานะคะ เพราะว่าบอกว่าคันตา งอแงก็เลยให้นอนด้วย เพราะวันนี้ไม่มีเรียนอะเนาะไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
Sollen wir weiter probieren zu essen? Kannst du mit Augen zu essen?
Nimm saubere Papier, ne? Immer Augen putzen.
Warte, warte, ich setze dich auf den Platz wieder. Ja, reinbeißen.
พ่อโอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะน้องซาร่า
Ich habe zu viel Marmelade.
เอามาให้แม่มา เสียดาย Nächstes Mal nicht so viel nehmen. Auf einmal. Brauchst du nochmal Messer?
Achtung, Hütchen, Achtung, es kommt.
Ja, ich brauche mein Messer nochmal. Erstmal nachschauen.
Warte, ich helfe dir.
<laughs> ทำเหมือนคนตาไม่ดีเลย หลับตากิน ให้พ่อป้อน โอ้
<laughs> Halt, halt fest.
ยโอ้ใหญ่เลยวันนี้ ไม่ต้องทำการทำงานแล้ววันนี้โอ้ลูก
Oh. <laughs> Gleich alles rein. Das Wasser?
ลิซี่ดมส ตรอเบอรี่เรานะ
Was trinken?
ก็ยังเงียบเห็นไหมถ้าเป็นลูก
Was trinken?
Ja,
แมว นะ
wo ist meine Milch?
Sie kommt.
คงจะแบบตะลืนตะลานอยากจะออกไปอ่ะ แต่ว่าลิซี่เขาแบบเป็นแมวที่เรียบร้อยอ่ะ แต่เรามองไม่เห็นเนาะลิซี่นั่งมอง Jetzt ทีนี้ได้เห็นแล้วนี่เลยนั่งตักคุณพ่อ
Wo ist mein Boot? Meine restliche Boot.
คุณพ่อไม่เคยรังเกียจนะ
Ja, ist auf dem Tisch vorne.
เดี๋ยวลิซี่ก็กินด้วยเลย <laughs> ปลา Willst du ein bisschen ausruhen, Sarah? Sonst schlafen noch.
So schlimm.
เดี๋ยวนี้จะปูเตียงให้น้องซาร่า นอนตรงนี้แหละ
Es brennt irgendwie hier.
เพราะถ้าเข้าบ้านเดี๋ยวก็อยากดูทีวี อะไรอ่ะ โอเค หลังหักแน่เลยน้องซาร่าตัวหนัก
Lizzie.
หนูไม่
Schau mal Lizzie an, Mama.
โซชลิมหนูไม่
Sarah, hast du zugenommen?
Schlimm dein Papa.
Das ist mein Vater gewesen?
<laughs> ซาร่าอ้วนขึ้นนะเนาะ นานๆทีพ่อจะได้อุ้ม หลังแทบหลุดขาที่สั่นจ้ะ แกล้งแกล้ง น้องซาร่าเขาจะได้หัวเราะนะคะ พ่อเขาก็แกล้งนิดนึง โรมันเขาก็อย่างนี้แหละ ติ๊งต้องนะ ถ้าดูดีๆอ่ะ ลิซี่นอนสบายเลย นอนตรงพื้น Wir müssen noch was essen ลูก กินแตงกวาหน่อยสิลูก Gurke essen bisschen มะเขือเทศด้วยเนี่ย กินหน่อย กิน กิน Ein Stück ein Biss Es ist gut für deine Gesundheit กินนิดนึงต้องให้บังคับ ลูกก็เล็กนิดเดียวนั่นน่ะ so klein ห่อให้ไปกินที่โรงเรียนไม่ค่อยจะกินหรอก ต้องบังคับต่อหน้าถึงจะกิน ไหนกินให้หมดเลย
Du hast gesagt, ein bisschen.
Ein Biss, aber du hast schon angefangen, dann musst du weiter essen. Also aufessen bitte. Hol dir Wasser, trink was. Fiona, früher magst du gerne Gurke. Echt? Ehrlich.
Ich weiß.
Mhm, dann iss was. ต้องให้บังคับ แค่แตงกวาลูกเดียวเนี่ย Noch zwei Biss, dann ist schon wieder leer. อีกสองคำก็หมด แล้ว
Wenn man es technisch gesehen, dann sind das 1, 2, 3, 4, 5 Bisse noch.
Weißt du was? Augen zu, einmal reinhauen und schon fertig. Also. Hilf mir bitte aufräumen. ทำเบาๆนะลูกมันเสียงดัง Leise machen bitte. พื้นเป็นเหล็กนะ ถ้าทำเสียงดังมันก็ดังอะสะท้านสะทกสะท้านเลยแหละเสียงอะ บอกสิจะหยิบให้ ห่วย Iss was noch. Butter Breze. เอาปลาไหม Willst du Lachs? กินเปรเซล้างปากน้องบอกแตงกวายังอยู่ในปากอยู่เลย รสชาติของแตงกวาเนาะ ให้กินแตงกวาลูกเดียวนี่แบบงองแงงไอ้สักลูกไหมลูก Liebst du Mama? ใช่มาฟริชโอ้โห ดูสิลูกนี้สวยกรอบน่ากินมากเลยดูสิ ตาเหลือกตาปิ้นเนี่ย Vorhin hat sie ein Gurke gegessen. Und schon.
Ja, nee, Rachen kratzt immer so und das finde ich halt nervig.
เจ้ากระดาษก็มองหน้า เอาไหม เอาไหม โอเคนะคะ เราก็จะเก็บโต๊ะเลย ถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ